안녕하세요 ยุคมืดของการไม่แต่งหน้าได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เพราะว่าโควิดนั่นเองทำให้ทุกคนไม่รู้จะแต่งหน้าไปทำไมเนาะ เวลาเข้าซูมเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบแอบมีแอปทำให้หน้าเราสว่าง bright ขึ้นมาซะงั้นอันนี้โซเฟียค่ะก็จะมา how to ติดขนตากันดีกว่าค่ะ พี่โซใช้ขนตา Hello นะคะเบอร์ 110 จ้า ถ้าเราไม่ติดขนตาเนี่ยหน้าเราก็จะดูไม่มีมิติเนาะก็จะดูแบนๆ ทรงตาของคนไทยส่วนใหญ่จะบวมๆ แต่ตาฝรั่งจะลึกๆเนาะเขามีมิติอยู่แล้ว แล้วขนตาพันเขานี่คือขนตายาว วิธีคืออะไร ไม่ใช่ว่าทากาวแล้วแปะลงไปเลยนะทุกคน เราจะต้องวัดขนาดนะคะ วัดขนาดขนตาเสร็จแล้วก็ตัดให้ได้ขนาด หลังจากนั้นค่ะทากาว ทากาวเนี่ยก็คือทาตั้งแต่หัวยันท้ายเลยนะ อย่าให้แหว่งอย่าให้โหว่แล้วก็บางคนเนี่ยจะมีปัญหาหัวตาหางตาดีด เพราะว่ามันเป็นช่วงโค้งเนาะงั้นเราจะต้องแบบว่ากาวเนี่ยอาจจะต้องเยอะนิดนึงที่หัวตาและหางตานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอานิ้วมือเราอะอย่างเงี้ยเหลอย่างเงี้ยนะแล้วก็ค่อยๆติดนะคะ แต่พี่โซจะบอกว่านิ้วมือของเราเนี่ยมันก็ถ้าบางคนไม่ถนัดใหญ่ไปแล้วมันบางมองไม่เห็นเนอะเราก็ใช้ครีมคีบก็ได้นะคะ พี่โซมักจะเริ่มติดจากหางตาแล้วก็ไล่มาที่หัวตาก่อน แล้วก็ลืมตาดู ซึ่งเทคนิคตรงนี้นะคะ ที่มันจะทำให้เนียนก็คือการเขียนอายไลเนอร์ค่ะเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่เขียนอายไลเนอร์แล้วติดขนตาก็จะเป็นแบบนี้ ฉะนั้นนะคะให้เขียนอายไลเนอร์ด้วย แต่ถ้าสมมติว่าเราติดเสร็จแล้วมาเขียนอายไลเนอร์เราจะตีกับขนตาค่ะพอแบบว่าเขียนเข้าไปใช่ไหมอายไลเนอร์มันจะไปเปิดขนตา ดังนั้นนะคะเราอาจจะต้องเขียนอายไลเนอร์ก่อนเนาะแล้วก็ติดขนตา เสร็จแล้วกลับมาเก็บรายละเอียดอีกทีด้วยอายไลเนอร์เพราะว่ารอยพับตาเราอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนนะคะ บางคนก็จะเหมือนกับว่าพอเขียนเสร็จปุ๊บลืมตามาดูสวยดี แต่พอติดขนตาไปปุ๊บมันมีการดึงกันระหว่างชั้นหนังตาทำให้ทิศทางบางทีมันเปลี่ยนเราต้องมาเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่นะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะต้องใส่แว่นเราก็อย่าเอาที่มันยาวเกินไปใส่ให้มันแบบว่าพอดีใส่แว่นแล้วยังไม่ชนนะคะทำให้เรายังมีอิริยาบถที่ยังดูคล่องตัวแล้วก็ดูไม่เคอะเขินได้สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพูดคุยกันในเรื่องต่างๆ แชร์กันนะคะอันนี้โซเฟีย อันยอง